จ๋าไม่มานะจ๊ะ
วันนี้มาร้านไหนคะ
วันนี้ร้านกระติ๊บครับผม กินตำไทยสำหรับเด็ก ไม่ใส่พริก เลอาชอบมากน้องเลอาชอบมากเลยค่ะใช่ไหมคะ
โอ้โหจกข้าวเหนียวเยอะเลยหิวข้าวหิวข้าว
กินกับข้าวเหนียว
โอ้โห ใส่ข้าวโพดใส่แคบหมูด้วย
อร่อยมาก
อร่อยไหม
อร่อยมากครับ
ร้านนี้มีอะไรบ้างคะนอกจากส้มตำเด็ดๆแหนมเนืองเนาะ
เดี๋ยวคอยดูครับ
มีอาหารเวียดนาม
เมนูวันนี้สั่งมาละนี่สั่งมาอะไรอ่ะ เดี๋ยวมาลองดูเลย
โอ้ย โอเค
เมนูต่อไปเมนูโปรดน้องเลอาเหมือนเดิมครับ สเต็กลาว เนี่ยน่ากินมากหมูนี่ หมักกับเนยนะครับแล้วก็
ย่างกับเนย
ย่างกันแหละประมาณนั้นน่ะเนาะ <laughs> ของโปรดน้องเลอาคือเฟรนช์ฟรายด้วยใช่ไหมลูกเฟรนช์ฟรายด้วยใช่ไหมแล้วมีน้ำจิ้มแจ่ว กับ ไอซอสเลยนะซอส
ซอสพริก
พริกให้นะโอเคลุยได้เลยครับผม เดี๋ยวจะลองชิมเดี๋ยว ร้อนๆเลย นี่กินกับน้ำจิ้มแจ่วนี่ สุดนัวมาก นี่ ขอบคุณมากค่ะ เนี่ยจุดเด่นของมันอยู่ที่ รสชาติน้ำมันออกสมุนไพรหน่อย คือถ้าซดไปเนี่ยจะสดชื่นเลยนะมันจะแบบ ขึ้นจมูกเลยลองชิมหน่อย ลองนิดหนึ่ง กลิ่นสมุนไพรมันจะสดชื่นทำให้เฟรชถ้าใครแบบ ง่วงหรือว่า อะไรเมามาหรืออะไรแบบตื่นเช้ามาเนี่ยสดชื่นเลยสดชื่นเลยตัวเนี้ย เล้ง เอาเนี่ยดูนะฮะ นี่ฮะ เนื้อทั้งนั้นน่ะเนื้อทั้งนั้นน่ะสุดยอดน่ะ ลุย
โอเค
เมนูต่อไปครับนี่ครับ ไก่ทอดน้ำปลาอร่อยมากกินกับน้ำจิ้มไก่นะเนี่ย คือว่า
เป็นไงมันรสชาติกรอบๆไหม
รอข้าวเหนียวนะฮะข้าวเหนียวนะ จิ้มน้ำส้มตำ นี่คือไก่ทอดเนี่ยอร่อยมาก สุด เพราะมันหอม แล้วก็ เนี่ยอันนี้ต้องสั่งคู่กับส้มตำไทย นะอร่อย ลองมาดูได้อร่อยจริง คนมาช่วยลากลูก
อ๋อเต็มตะกร้า
สุดยอดครับสุดยอด
ขณะที่ร้านมันไม่ติดแล้วมันติดแล้วใครคนลงข่าวว่าร้านแดง ใครก็โทรมาถามตุ่มขายของตรงนั้นไม่รู้เลยว่าร้านไหนติดไอ้มันติดมันรู้เปล่ามันบอกว่า มันโม้ไปเรื่อยมันจะแจ้งความมันเนี่ย
ครับ วันนี้มากล้วยปิ้งครับ อร่อยที่สุดในลำปางครับสุดยอดมากๆเลย นี่ครับ
จ้ะก็อย่างเดียวใช่ไหมจ๊ะ
จ้า
ครับ
ได้แล้วลูก
ขอบคุณมากๆเลยครับ
จ้า
ครับ
รีวิวดูหน่อยดิเปิดดูหน่อยดิ
สุดยอดครับผมมากินกันได้ครับ ไม่พอครับ <laughs> ไม่พอขาย
มาช้า
ขอบคุณครับไป
อด